สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มหัวใจใน TikTok กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้ามาในเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า เค เอ็ม social นะคะ หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ เว็บไซต์จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยค่ะ เว็บไซต์ปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามราคาที่ถูกที่สุดในประเทศไทยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีเลยนะคะ ถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เข้าสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตัวอีเมลตัวนี้สามารถเมคขึ้นมาได้นะคะ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันเลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ ตรงม่วงๆตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social แล้วนะคะ ไปที่หมวดคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ จะมีหมวดหมู่อยู่ตรงนี้นะคะ หมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็น TikTok นะคะ เป็นเพิ่มหัวใจนะคะ บริการตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็นโปรไฟล์ผสมนะคะ มีโปรไฟล์จริงด้วยนะคะ โปรไฟล์คุณภาพสูง เลือกกันไปได้เลยค่ะ วันนี้คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองค่ะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่จะใช้บริการ เป็นโพสต์นี้แล้วกันนะคะ นำมาวางได้เลยนะคะ ตัวนี้ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งสิบนะคะ ใส่ไปสักหนึ่งร้อยนะคะ ในราคาหนึ่งบาทเองนะคะ กดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนเองที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไหลไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้เราดำเนินการกันอยู่นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งค่ะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันค่ะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีอยู่สองช่องทางค่ะ จะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code กับคริปโตนะคะ สามารถสั่งจ่ายกันไปได้เลยค่ะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการ ทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อกันไปได้เลยนะคะ ไปดูแนะนำเพื่อนกันนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันไปได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ติดต่อแอดมินตรงนี้หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขก็ได้วางกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้กลับไปดูที่หน้า TikTok นะคะ ยอดหัวโทษนะคะ ยอดวิวขึ้นกันมา ยอดหัวใจขึ้นกันมาหรือยังนะคะ ลองย้อนกลับดูนะคะ ลองดีดูสักครั้งนะคะ ตอนนี้ยอดหัวใจก็ค่อยๆขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์นี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะคะ